สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เนาะ ไพ่ไนท์มาเลยนะ ในช่วงนี้เนี่ย อาจจะมีเรื่องด่วนข่าวด่วนก็ได้นะ ข่าวด่วนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามา มันอาจจะไม่ถึงว่ามีหลายสิ่งหลายอย่าง มันอาจจะไปถึงไฟลนก้นก็ได้นะเนี่ย ทำงานไม่เสร็จเนี่ย <laughs> ต้องรีบเร่งปิดจ็อบปิดโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะปลายปีแล้วคุณนะคะ เพราะนั้นก็ อาจจะมีสำหรับบางท่านก็อาจจะต้องรีบเร่งปิดงบปิดบัญชีอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ต้องจัดการนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะหัวหมุน วุ่นวายนะคะ โดยเฉพาะพวกบัญชีนะใครทำงานด้านบัญชีสักนิดหนึ่งอะไรพวกนี้เรื่องการเงินอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเรื่องการเงินเรื่องบัญชีเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้น <laughs> งานมี ไม่หัวไม่วางหางไม่เว้นอ่ะเพราะฉะนั้นก็วุ่นวายนะมีหลายสิ่งหลายที่เราต้องจัดการนะคะต้องแบบพยายามทำให้เสร็จสิ้นด้วยภายในสิ้นปีนี้ก่อนที่จะสิ้นปีอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ทุกสิ่งอย่างนะก็ได้ไพ่ The Star อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปทำรายได้นู่นนี่นั่นนะคะก็มีโอกาสที่ต้องทำให้เสร็จ สรุปคือปิดจ็อบให้ได้นะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเองก็คงจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะจัดการงานทุกอย่าง เคลียร์แล้วถึงจะ happy ถึงจะไป enjoy ได้ในช่วงปลายปีนะคะก็เป็นเงื่อนไขแหละคุณนะก็คือมันไม่ใช่เรื่องแปลกจริงๆแล้วหลายๆอาชีพอย่างที่บอกนะว่าคือต้องรีบปิดงานนะคะให้มันเสร็จ ต้อง clearing นู่นนี่นั่นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือคำว่าบัญชีอาจจะถึงพนักงานบัญชีหรือทำงาน คืออะไรก็ตามที่เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการเงินนะคะรวมไปถึงคนที่เป็น leader ในเรื่องของการที่ต้องปิด job ปิดงานที่จะต้องเร่งรัดทำที่ต้องส่งงาน ส่งงานทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงบางงานบางโปรเจกต์ก็ต้องไปคุยไปเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของรายละเอียดต่างๆอะไรให้เรียบร้อยนะคะโดยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนรวมไปถึงเรื่องโบนัสมาแล้วนะคะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากสำหรับชาวราศีเมถุนคุณกำลังจะได้โบนัสก้อนใหญ่ในช่วงปลายปีนะคะสำหรับบางท่านนะ ใหญ่เลยแหละเยอะเลยแหละทั้ง9ทั้ง10เลย <laughs> เยอะนะเพราะฉะนั้นก็ช่วงปลายปีนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณ happy มีความสุขนะคะแต่ก็เหนื่อยหน่อยนะ ต้องรีบเร่งส่งงานให้มันเสร็จคือเงื่อนไขมันบอกไงงานต้องเสร็จก่อนนะมันถึงจะได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่เสร็จก็ไม่ได้นะเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้โบนัสก้อนโตก็ต้องขยันหน่อยในช่วงนี้นะต้องรีบทำให้เสร็จแล้วต้องทำให้สำเร็จตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ด้วยนะคะถึงจะมีโอกาสที่จะได้นะก็ทั่วกันเหมือนกับว่าต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือมันหมายถึงว่าเราเองก็ต้องพยายามที่จะ control คนเยอะๆทำงานร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันนะคะขยันในช่วงนี้นะเนี่ยบอกแล้วต้องขยันต้องรีบนะคะจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วงปลายปีก็จะได้ไปท่องเที่ยวได้ใช้เวลาได้ใช้สตุ้งสตังจับจ่ายใช้สอยในช่วงปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะวุ่นวายสักนิดน้อยในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นเรื่องของการงาน แบบดีอ่ะนะการงานก็บอกไปแล้วไงแปลว่าต้องรีบทำให้จบนั่นแหละเพราะนั้นก็อาจจะวุ่นวายมีงานเยอะนะเยอะแยะแต่ว่ามีโอกาสที่ทำให้สำเร็จเหมือนกับมันเป็นช่วงที่แบบให้ความรู้สึกว่าทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองอะเอางี้เดี๋ยวรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรนะแล้วก็ขมักเขม้นทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรใครสักเท่าไหร่คุณได้ไพ่9เหรียญมาตรงกลางแปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่ยุ่งอะไรกับใครแล้วตอนนี้ทำงานให้เสร็จก่อน <laughs> เคลียร์งานให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอย่างอื่นค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นเรื่องงานนี่คือมี passion นะเยอะมากนะคะไม่สูงสิงไม่อะไรกับใครต้องการทำให้มันสำเร็จมีงานเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพราะฉะนั้นอาจจะเล็งเป้าอ่ะง่ายๆคาดหวังอ่ะโบนัสอ่ะนะหวังเลยเนี่ยว่าเดี๋ยวหัวหน้าต้องได้โบนัสต้องจ่ายโบนัสก้อนงามนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเขาแบบแม่พอมีแรงจูงใจเข้ามาปุ๊บความขยันมันก็ทบเท่าทวีคูณนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่ขยัน ขยันนะช่วงปลายปีขยันมากนะคะเรื่องการงานไม่มีปัญหานะคะเพียงแต่ว่าก็อาจจะเยอะนิดนึงขยันแล้วก็ตั้งใจเป็นพิเศษนะคะเรื่องการเงินดีในช่วงท้ายแน่นอนโอกาสที่จะได้ค่อนข้างที่จะสูงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเรื่องการงานดีการเงินดีนะคะแต่ต้องทำให้เสร็จนะ <laughs> ต้องทำให้เสร็จนะต้องทำให้ตามเป้านะอะไรประมาณนั้นมันถึงจะได้นะคะมันก็เป็นเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่มีโอกาสสำเร็จสำหรับบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่ได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โชว์ผลงานนะคะเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปิดโปรเจกต์แบบสวยๆอ่ะนึกออกไหมคะทำตัวเลขดีๆงามๆเงี้ยโอกาสที่ได้แบบ เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนก็มีโอกาสที่ได้มีโอกาสที่ได้โบนัสอะไรประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นแรงกระตุ้นที่ดีนะเรื่องการทำงานในช่วงปลายปีนี่จริงๆหลายคนเป็นแบบนี้นะช่วงปลายปีมันขยันเป็นพิเศษนะคะอย่างที่บอก <laughs> คือนอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะของการทำงานที่แบบค่อนข้างที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตัวเองนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะเรื่องของการทำงานนะจะได้ว่าเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็มีการวางแผนมาโดยตลอดนะคะเป็นคนที่รอบคอบจะเห็นว่าลักษณะของไพ่ leadership มันขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็เงินเดือนที่ขึ้นอย่างที่บอกนะคะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนอกจากนี้ใครที่กำลังลงทุนระยะยาวเนี่ยจะเห็นผลนะคะจะได้ดอกเบี้ยในช่วงปลายปีได้เงินไปใช้อะเอาง่ายๆนะดอกเบี้ยก้อนโตด้วยนะคะการลงทุนก็ถือว่าค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่สำคัญคือความมีวินัยนะจำเอาไว้นะถ้าคุณทำอะไรเป็นระเบียบมีวินัยค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะผลิดอกออกผลมางอกงามอะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวหลายๆด้านนะจะเห็นว่า6ได้8มานั้นแปลว่าเรื่องของการงานการเงินคุณเนี่ยมันงอกงามมาหลายๆด้านเลยอะคือมันกับแบบประดังประเดเข้ามาในช่วงปลายปีนะมันเหมือนกับความอดทนของเราอะมันได้รับผลประโยชน์ที่ตอบแทนมาอย่างงดงามเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นถ้าได้ระบบคือต้องเข้าใจก่อนนะว่าเป็นไพ่ของคนที่พยายามมาก่อนนะคุณมันไม่ใช่แบบว่าแป๊บๆคุณจะได้นะมันไม่ใช่โชคหล่นทับนะไม่ใช่นะความสำเร็จมันเกิดขึ้นมาจากความพยายามคุณเองนะคะและความเป็นมีระเบียบวินัยความตั้งใจนะคะทำแบบประจำสม่ำเสมอนะคะแบบนี้มันก็จะผลิดอกผลมาพร้อมๆกันในช่วงปลายปีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนเนี่ยจะเห็นได้ว่าชาวราศีเมถุนนี่ลงทุนหลายอย่างนะ อาจจะมีการ personal เป็นการลงทุนส่วนตัวด้วยนะคะซึ่งการลงทุนส่วนตัวมันเยอะมาก passive income ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับบางท่านนอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึงคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานราชการนี่ก็เจริญเติบโตก้าวหน้าในอาชีพเช่นเดียวกันเป็นที่รู้จัก นะคะมีคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในเรื่องของความสามารถอาจจะเป็นคนที่มีอาชีพหมอด้วยนะคะเนี่ย หมอทนายความอย่างเงี้ยคนที่ทำงานด้านบัญชีพวกนี้นะคะคือค่อนข้างจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จนะคะได้รับการยอมรับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้งานที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยเรื่อยๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คุณก็อาจจะต้องแบบพยายามจัดระบบระเบียบชีวิตของตัวเองให้ดีๆเรื่องจัดตารางงานนะคะคือบางคนเนี่ยคือ set up งานเอาไว้แล้วบางทีมันก็ปรับเปลี่ยนได้ค่อนข้างยากนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเรากำลังที่จะเตรียมวันหยุดไงนึกออกไหม คือนี่แหละมันพฤศจิกาธันวาแล้วมันจะปลายปีแล้วบางคนก็ต้องพยายามบริหารจัดการเวลาของตัวเองจัดเวรจัดอะไรอย่างเงี้ยตารางเวรอะไรเงี้ยพวกหมอเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยนะไม่ได้พวกทนายความเองก็ต้องแบบก็ต้องดูว่าจะคุยกับลูกความอะไรยังไงต้องไปศาลต้องอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็ต้องเคลียร์ตารางกันทั้งหมด นะคะเพราะฉะนั้นก็มีวุ่นวายในช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการให้มันลงตัวเพื่อที่จะได้ พร้อมในช่วงวันหยุดยาวในช่วงปลายปีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรื่องการงานการเงินไม่มีปัญหานะสำหรับชาวราศีเมถุนเนาะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆนะในช่วงนี้นะมีโอกาสที่ได้นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยคือ จะเห็นได้ว่ามีโอกาสที่จะเลือกนะเรื่องของการงานพอสมควรเลยเพราะฉะนั้น คืออาชีพมันขึ้นมาเยอะอะนะคะอาชีพมันขึ้นมาเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่การเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่ได้เช่นเดียวกันสำหรับบางท่านนะคะสำหรับบางท่านก็คือแบบอาจจะทำงานราชการอย่างเงี้ยนะคะทำงานทนายความนะคะทำงานเป็นผู้บริหารเนี่ยมีโอกาสที่ได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งสืบทอดกิจการของครอบครัวก็มีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันนะคะ คือจะเห็นว่าลักษณะของอาชีพนี้เปิดกว้างมากนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะให้เลือกตามความถนัดหรือความชอบของเราดีกว่านะคะบางครั้งคุณได้ไพ่ The Star แปลว่าคุณไขว่คว้าเพื่อสำหรับบางท่านนะชาวราศีเมถุนบางท่านนี่คืออยากเป็นดาราด้วยนะอยากเป็นมีชื่อเสียง นะคะแต่ว่าอาจจะ character บางอย่างมันอาจจะไม่ได้นะ เอางี้ดีกว่านะคือถามว่ามีโอกาสได้ไหมไม่ได้บางคนอาจจะไป ไล่ล่าความฝันหรือทำตามความฝันของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะแต่ต้องมีความอดทนสักนิดนึงนะคะอย่าอินดี้มากเกินไปไม่ได้นะบางทีเวลาที่เราต้องการไปเป็นคนของประชาชนอยากไปเป็นดาราอะไรเงี้ยบางทีมันจะไม่มีเวลาส่วนตัวนะ นะเข้าใจใช่ไหมคะ ต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเวลาส่วนตัวนี่ไม่มีแน่นอนแล้วเราต้องแบบตั้งใจนะบางทีต้องรู้จักการสื่อสารต้องรู้จักการวางตัวในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เป็นเรื่องที่คุณเองจะต้องแบบต้องเรียนรู้แล้วค่อยปรับตัวด้วยนะคะถามว่ามีโอกาสได้ไม่มีโอกาสที่จะได้นะจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ดาราเนี่ยขึ้นได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเห็นว่าลักษณะของอาชีพค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะมีโอกาสที่จะเลือกได้ค่อนข้างที่จะเยอะก็ให้เลือกตามความเหมาะสมและความสามารถของเรา passion คุณมีอะไรคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำ เหมาะกับคนที่ กำลังคิดอยู่อะอนาคตจะเป็นอะไรอย่างไพ่เด็กน้อยบางทีก็เยอะอะเด็กน้อยมันจะมีความฝันเยอะมี passion เยอะมีความต้องการมีความปรารถนาอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากจะเลือกอยากจะทำนะคะนอกจากนี้สำหรับบางท่านยังหมายถึงมีโอกาสที่ได้ศึกษาต่อต่างประเทศหรืออาจจะไปดูงานต่างประเทศได้ด้วยเช่นเดียวกันนะในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินที่บ้านก็ได้นะ นะคะลักษณะนี้ เป็นส่วนตัวมากกว่า อาจจะไปดูงานส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปเปิดไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่ต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะนั้นคือค่อนข้างที่จะหลากหลายนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะไม่ยากหรอกนะเรื่องการทำมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะทำอะไรมากกว่า หาตัวตนของตัวเองให้เจอก่อนนะคะหาตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากจะทำอะไร แล้วก็ค่อยไปเส้นทางสายนั้นนะคะแล้วก็พยายามทุ่มเทไปกับมัน มันคือถ้าคุณทุ่มเทนะเอาดีเนี่ยนะไพ่เนี่ยนะ โอกาสคุณเยอะนะ รอคุณตัดสินใจอะเอาง่ายรอเลือกก่อนนะเอาจะไงจะเอาทางไหนมันไปได้เยอะนั่นแปลว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่มีศักยภาพค่อนข้างที่จะสูงนะเอาดีๆนะคะแล้วสองไพ่เนี่ยไปด้านไหนก็ได้ แปลว่าศักยภาพสูงมีความสามารถค่อนข้างที่จะหลากหลายและค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็เลยเลือกยากไง <laughs> สำหรับบางคนนะเลือกยากไม่จะเอาอะไรไปได้หมดนะคะเอาเป็นว่าเอาอันที่เราชอบแล้วก็สนใจแล้วก็รู้สึกอยากจะทำมากที่สุดอย่างเงี้ยจะดีกับเราในอนาคตนะคะนะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ